ชีวิตคนเราถ้าไม่มีใครตัวคนเดียวสุขใจจริงเหรอ อันเนี้ยยายจ๋าบอกเลยนะว่าไม่จริง เออทำไมถึงบอกว่าไม่จริง เพราะยายจ๋าคุยกับทุกๆคน คนที่มีครอบครัวต้องรับผิดชอบ ถ้าเราจัดแจงจะพอดี เราจะภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ และครอบครัวก็จะพึงพอใจเท่าที่เขามีความสามารถได้จากเราเนาะ ควบคุมไม่ได้ บังคับไม่ได้ ถ้าเรากฎเกณฑ์ นั่นก็คือการความสุขที่ได้ช่วยเหลือครอบครัว คิดถึงความลำบากมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก อ่ะ มาย้อนนึกถึงนะ พี่หลายๆคนบอกว่า ฉันอยากมีครอบครัว ฉันอยากมีแม่ ฉันโตมาคนเดียว อ่ะ โตมาคนเดียวอาจจะไปให้ใครเลี้ยงนะคะ เออ แล้วก็ไม่มีพี่มีน้อง อยากมีโมเมนต์ช่วยเหลือใครนะคะ บางทีก็เหงา ไม่มีคนพูด ไม่มีคนจา การอยู่น้อยคน ถ้าเราปล่อยวางนะคะ ได้มันก็คือความสุขที่ไม่ต้องคิดถึงคนอื่น อันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความคิดของพวกเขาไม่ได้คิดอย่างพวกเรานะทุกคน ไม่ได้คิดว่าเออเหนื่อยนะบางที บางครั้งเราจะต้องกัดฟันพูดปฏิเสธ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเจ็บตัวนะคะ บางอย่างเรามองแล้วไม่ไหว เราก็ต้องหยุดที่ตัวเอง แต่เราจะเห็นสายตาและความไม่พอใจของครอบครัวเราอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือการวัดเลยนะคะ อืม แล้วหลังสุดท้าย ความรักความไว้ใจทำให้เราเจ็บ อืม ทุกคนก็ต้องถอยหลัง ปล่อยวาง ถอยหลัง มาเดินคนเดียวสู้คนเดียว นะคะ และดูแลตัวเองเนาะ นี่แหละคือหัวใจ ใครไม่ได้อยู่ณขณะนั้นจะไม่รู้ความรู้สึกเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการที่มุมมองพูด อืม และเจอแตกต่างกัน มันเป็นการแลกเปลี่ยนพี่น้องคะ อืม บางคนมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือ ไอ้สิ่งที่ทุกข์มันก็มีผสมประสาน เพราะชีวิตหนีไม่พ้นความทุกข์นะคะ ทุกข์ที่เราช่วยเขาได้แค่นี้นะ เรามีแค่นี้ และไม่พอสำหรับครอบครัว แต่จริงๆแล้ว อันเนี้ยเราจะมายึดเป็นความทุกข์ไม่ได้ ถ้าเราถือว่าได้ช่วยแล้ว เราจงคิดว่าเราทำดีที่สุด ทำเท่าที่เราทำได้ และพวกเขาควรภาคภูมิใจ และดีใจเพราะเขายังได้รับจากเรา อืม ตัวเราแท้ๆ ยังไม่เคยได้รับจากพวกเขาเลย อันนี้อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้นะคะทุกคน อืม วันนี้เราจะมีความสุขได้ให้มองย้อนไปว่า โห ชีวิตเราคนหนึ่งทำอะไรได้มากมาย ภาคภูมิใจมาก ถึงแม้จะล้มลุกคลุกคลาน ถึงแม้จะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง แต่เราเป็นผู้ทำ เราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้หยิบยื่น มือผู้ให้อยู่สูงกว่าเสมอนะฮะ อ่า เนาะ คนให้จะคว่ำมือนะ คนรับจะแบมือรับนะทุกคน เพราะฉะนั้นจงภาคภูมิใจในตัวเอง ตั้งกฎ ตั้งระเบียบ เนาะดูแลกายใจแล้วก็เซฟส่วนไว้ดูแลตัวเองแค่นี้เราก็ภาคภูมิใจได้แล้วกับสิ่งที่เราทำนะคะทุกคน จริงๆ